ลดราคาอะไรกันขนาดนี้ครับเนี่ย บ้าไปแล้ว สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่น 9 เดือน 9 เนี่ย ผมขอเอาใจวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานกันหน่อยนะครับ Honda City 1.5S ตัวนี้นะครับ ราคา 9 เดือน 9 เอาไปเลยครับ 399,000 บาท ราคาไม่ถึง 400,000 ครับ ถูกมากๆครับ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานเนี่ยใช้คันนี้เนี่ยใช้งานในเมืองเนี่ยประหยัดแน่นอนครับ Nissan All New Teana นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.0 XL นะครับ สีขาวแบบนี้ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 93,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาโปรโมชั่นเอาไปเลยครับ 659,000 บาท สภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ตรวจสอบประวัติได้ ลองเข้ามาดูนะครับ คันนี้สวยงามครับสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะครับ โปรโมชั่น 9 เดือน 9 เราจัดให้อีกแล้วครับ คันนี้ ราคาเอาไปเพียง 699,000 บาท คันนี้นะครับ เป็นตัว Honda CRV 2.4e นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ Two Wheel Drive นะครับ ปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 100,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้ปี 2018 สีขาว เอาไปเลยครับ 699,000 บาท ถ้าใครสนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ Line แอดหรือว่าใน Facebook นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากดูรูปเนี่ยเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์สบายคาร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ